ติวผ่านการอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาติวผ่านให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อ เพื่อคุณจะได้เข้าใจเกี่ยวเรื่องของการสอบนายหน้าประกันว่ามันไม่ได้ยากเหมือนอย่างที่คุณคิด แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ วันนี้ไปอีกหนึ่งข้อค่ะ ถามว่าจากคำกล่าวที่ว่านายหน้าประกันวินาศภัยที่ดีนั้น ควรปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างเป็นธรรม ให้บริการที่ดีอย่างสม่ำเสมอแก่ผู้เอาประกัน โดยไม่มีความจำเป็นต้องชี้แจง ให้ผู้เอาประกันภัยได้ทราบถึงสิทธิ หน้าที่และผลประโยชน์ที่ผู้เอาประกันภัยควรจะได้รับ ท่านคิดว่าคำกล่าวข้างต้นนี้ถูกต้องหรือไม่ ก็ ถูกต้องไหมคะ คิดก่อนว่าถูกต้องไหม ไม่ถูกต้อง ก็บอกว่าถูกต้องถูกไหม ผิดตัดออกไปเลยค่ะ ขอไข่บอกว่าถูกต้องผิดไหม ผิดตัดออกไปเลยค่ะ คอควายไม่ถูกต้องผิด เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะ งองูไม่มีข้อถูกเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นคำตอบง่ายแล้วเห็นไหม เขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องชี้แจง จริงๆแล้วนายหน้าต้องมีความจำเป็นต้องชี้แจงสิทธิและหน้าที่เป็นสำคัญที่สุด ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือคอควาย ผิด เพราะการชี้แจงให้แก่ผู้เอาประกันภัยได้ทราบถึงสิทธิหน้าที่และผลประโยชน์ควรจะได้รับเป็นการกระทำอย่างอีกอย่างหนึ่งที่นายหน้าประกันวินาศภัย ที่ดีควรจะกระทำเห็นไหมคะ ชัดเจนเลยข้อนี้ครอบคลุมได้มากคำตอบก็คือคอควาย คุณเห็นไหมเวลาเจอคำถามอะไรที่มันหลอกมันจะหลอกเราสองข้อที่หลอกสามข้อที่หลอกข้อจำไว้ข้อที่ถูก มันจะต้องอิงไปอย่างกับคำถามเสมอ และสองข้อที่อิงกับคำถาม มันจะมีข้อเดียวที่ถูกเสมอ ฉะนั้นอย่าโดนหลอกเลยจ้ะเราจำเป็นต้องเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเราจะตอบมันได้อย่างง่ายดายวันนี้หลักจรรยาบรรณคุณได้ไปอีกหนึ่งข้อจรรยาบรรณคุณต้องสอบให้ได้เจ็ดข้อขึ้นไปต่อสิบข้อนะคะ มีสิบข้อคุณต้องสอบให้ได้เจ็ดข้อขึ้นไปคุณถึงจะผ่าน ฉะนั้นวันนี้เอาไปหนึ่งข้อขอให้คุณสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรก แต่ยังอย่างไรสอบไม่ผ่านก็ทักมาเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้เองว่าการสอบผ่านครั้งแรกมันว้าวอย่างไรแล้วเราไม่ต้องเสียเวลา แล้วเราไปลุยงานปังๆกันต่อไปโชคดีค่ะ